แอบอ้างเห็นหน่อยนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆมาฮูนะครับอ่านี่คือแซนด์วิชเกาหลีนะครับแซนด์วิชไข่เกาหลีไส้ข้างในเป็นพิซซ่าเกาหลีนะฮะแล้วประกบด้วยขนมปังนะฮะทำแบบสไตล์เกาหลีนะครับผมไส้ในการทำตัว อ่าแซนด์วิชนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับเพื่อนๆมี แป้งนะฮะแป้งแป้งเค้กนะครับผมอ่าแป้งเค้กแป้งอเนกประสงค์นะครับอ่ามีไข่ไก่มีเกลือนะฮะมีกะหล่ำซอยนะครับผมมี แครอทแล้วก็มีต้นหอมซอยนะครับผมเอาเข้าไปผสมผสานกันนะครับแล้วก็ตอกไข่ไปหนึ่งฟองนะฮะให้มันมีเนื้อสัมผัสกันแบบนี้นะครับอยากจะใส่อะไรเพิ่มเติมก็ใส่ไปได้เลยนะครับเพื่อนๆจะใส่ไส้กรอกใส่ปูอัดหรือว่าอยากจะใส่โบโลน่าแบบนี้ก็ได้นะครับผมทำการ ตั้งไฟก่อนนะฮะเอาเนยใส่ไปในกระทะนะครับแล้วเอาขนมเข้าไปจี่นะฮะจนมีหน้าตาที่สวยงามแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผิดอันนี้เป็นตัวอย่างที่ถูกนะครับสีสันจะต้องประมาณนี้นะฮะประมาณประมาณนี้ผิดนะฮะอ่า พอจี่ขนมปังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาขนมปังออกมาเติม เนยเข้าไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็แกว่งแกว่งแกว่งให้เนยเคลือบกระทะจากนั้นเราก็เอาไส้ที่เราเตรียมไว้นะฮะหยอดเข้าไปข้างในนะผมหยอดไส้พัดจนไส้สุกประมาณนี้นะฮะปุ๊บนะครับประมาณนี้นะครับแล้วเราก็เอามาเสิร์ฟลงในขนมปังนะฮะราดซอสมายองเนสราดซอส มะเขือเทศนะฮะประกบฝาปิดนะผมแล้วก็ได้แบบนี้นะครับแต่ถ้าจะให้กินง่ายกว่านี้หน่อยนะครับก็ตัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับจะได้รับประทานง่ายนะครับผมกับเมนู <coughs> อย่าบอกกันนะ <coughs> เมนูแซนด์วิชเกาหลีนะครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมแต่ความเป็นจริงแล้ว อันนี้คือขนมปังที่ไปลักจำสูตรที่อื่นมาจนมาฮู้ว่าใครคือพ่อของเด็กนะครับมาฮู้เลยนะครับคนไทยกะคนญี่ปุ่นกะคนเกาหลีกะนะครับผมอันนี้มาฮู้กันอ่ะจังหวะนี้